สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมาทำวิธีนะคะไล่มอดนะคะไล่มอดกำจัดมอดนะคะออกจากข้าวสารของเรานะคะคุณผู้ชม ซึ่งนะคะข้าวสารของเรานะคะถ้ามีมอดนะคะพวกมอดมีมดแมลงนะคะที่อยู่ในข้าวสารของเรานะคะก็จะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชม วันนี้นะคะแม่วีก็จะมาจัดการนะคะกับตัวมอดนะคะซึ่งจะอยู่ในข้าวสารนี่เลยค่ะคุณผู้ชมในถุงข้าวสารของเราแบบนี้นะคะแล้ววันนี้นะคะแม่วีจะมาไล่นะคะกำจัดมอดนะคะ ให้พ้นๆไปเลยค่ะคุณผู้ชมเราจะได้ทานข้าวอย่างอร่อยๆนะคะ วิธีกำจัดไล่มอดของเรานะคะคุณผู้ชมแม่วีจะใช้เป็นอันนี้เลยค่ะคุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นพริกนะคะ พริกแห้งของเราค่ะคุณผู้ชม พริกแห้งนะคะก็จะมีความแสบนะคะความเผ็ดนะคะ พวกมอดพวกมดนะคะคุณผู้ชมเมื่อโดนพริกเข้าไปแล้วนะคะก็จะหนีนะคะคุณผู้ชมอยู่ไม่ได้นะคะแสบร้อนค่ะนี่ ต่อไปจะเป็นมะกรูดนะคะลูกมะกรูดของเรานะคะนี่ก็จะมีสารหอมระเหยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะช่วยไล่มอดนะคะไล่แมลงได้เป็นอย่างดีนะคะนี่ เมื่อมดมอดนะคะได้กลิ่นนะคะก็จะค่อยๆหนีไปออกจากกระสอบข้าวของเราแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมอ่า เดี๋ยวแม่วีก็จะมาทำ ให้ดูนะคะว่าเราจะไล่มอดวิธีไหนนะคะนี่ค่ะ ตัวมอดนะคะก็เป็นปัญหาแหละนะคะในครอบครัวของเรานะคะนี่เลยค่ะเมื่อเราจะทานข้าวนะคะเมื่อเจอมอดไปแบบนี้นะคะโอ้โหทานไม่ลงเลยค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะคะจากนั้นนะคะแม่วีจะนำนะคะพริกของเรานะคะใส่ลงไปใน ถุงข้าวนะคะข้าวสารนะคะคุณผู้ชม เราก็ เอาพริกของเรานะคะหมักหมักไว้นะคะนี่ ให้ทั่วนะคะให้ทั่วใน ถุงข้าวสารของเราเลยนะคะ แล้วให้คุณผู้ชมนะคะนำมะกรูดเลยค่ะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ หมักหมักไว้นะคะในถุงข้าวสารของเราเลยนะคะ คุณผู้ชมทำวิธีนี้นะคะ มอดของเรานะคะ เมื่อได้กลิ่นพริกนะคะ กลิ่นแสบกลิ่นร้อนนะคะ แล้วก็ได้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยของมะกรูดนะคะ ก็จะหนีไปได้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้ะจะค่อยๆหนีไปนะคะนี่ค่ะ ข้าวของเรานะคะ ก็จะไม่มีมอดแล้วนะคะคุณผู้ชม แมลงมดนะคะ ก็จะค่อยจางๆหายไปในถุงข้าวสารของเรานะคะ นี่ค่ะ เราก็เอาไว้แบบนี้นะคะคุณผู้ชมเราหมักพริกกับ มะกรูดไว้แบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่จ้ะ ค่ะและสำหรับวิธีนี้นะคะ ก็เป็นการแก้ปัญหานะคะ วิธีไล่กำจัดมอดมดนะคะ ที่อยู่ในถุงข้าวสารของเรานะคะคุณผู้ชมนะคะ เพื่อให้มอดของเราหนีไปนะคะ ข้าวของเราก็จะได้นะคะ กินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ไม่มีตัวมอดนะคะ ไม่มีมดมารบกวนนะคะคุณผู้ชม ปัญหาในครัวเรือนของเรานะคะ แก้ไขด้วยวิธีนี้ง่ายๆเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้นะคะ วิธีนี้นะคะ ไปกำจัดมอดนะคะ ไล่มอดไล่มดในข้าวสารของคุณผู้ชมนะคะ ตัวมอดก็จะได้หนีไปนะคะ คุณผู้ชมนี่เลยค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ คุณผู้ชม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ